คือก็โอเคนะคะ คือมันก็จะดีสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆ ก็จะเล่นตามเราทันค่ะบางคนเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วแบบว่าไม่ตามการ์ดเราไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะมีผู้เล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้น
อืม จะได้ไม่ต้องสะสมเยอะอะไรเงี้ยนะ
MITH เป็นผู้เล่น Hearthstone ที่เข้าไปแข่งใน ลีกต่างประเทศบ่อยๆ ก็สำหรับความคิดเห็นใน โหมด Standard ที่กำลังจะเข้ามาครับ ผมคิดว่า Standard เนี่ยทำให้ เรามีรูปแบบการเล่นใหม่ๆมากขึ้นครับ เพราะใน
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็คือจะมี deck ที่ เล่นกันอยู่ใน ladder เนี่ยไม่กี่ deck อย่างที่เราเห็นกันแบบ ชัดเจนเลยก็คือ Secret Paladin
Secret Paladin
ที่แบบ ไม่ว่าจะเล่นกี่เกมกี่เกม มักจะเจอ Secret Paladin เสมอ
ครับ
มันเป็นปัญหาที่ ทำให้ความสนุกของเกมมันลดลงครับ เพราะว่าคนจะเลือกแต่ deck ที่เก่งๆออกมา
อืม
แล้วโหมด
ครับ
Standard เนี่ยมันช่วยให้ เราสามารถ เลือก deck ทางเลือกอื่นได้ เพราะว่า ถ้าเราเล่น Secret Paladin เนี่ย การ์ดบางใบที่เป็น key ของมันมันก็จะไม่มีต่อไปแล้วทำให้เราต้องคิดรูปแบบ
อืม
deck ใหม่ๆมากขึ้น แล้วทำให้เกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปมีความหลากหลายมากขึ้น
ก็
และทำให้
ครับ
ความสนุกของมันเนี่ยมากขึ้น ไม่ทำให้
โอเคครับ
รูปแบบการเล่น เดิมๆเนี่ยเป็นปัญหาในการเล่น Hearthstone ไม่ทำให้ deck meta เดิมๆมัน ทำให้ผู้เล่น ไม่มีความอยากที่จะเล่นต่อ
พอเจอแต่อันเดิมๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ชื่อมินนะครับก็
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เพิ่งมารู้ข่าวนี้ก็ได้มาจากอินไว้นะครับ ก็ ก็ที่ได้ทราบข่าวมาว่าเอ่อ จะมีการมีโหมด Standard Standard เข้ามา ก็ พวก เอ่อดรบูมหรือแพเชดเดอร์นะครับ ผมว่ามันต้องมีการ์ดมาแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่าไม่งั้นมันน่าจะเสียสมดุลไปพอสมควร
อืม อืมเขา
ในความคิดผมนะครับ
ใส่แทบจะทุก deck เลยนะตอนนี้ที่มันหลุด
ใช่
ไปก็ ทำให้ต้องคิด deck ใหม่
แล้วก็พวกฮิวบอทอะไรอย่างนี้ก็โอ้โห
อืม
เป็นตัวหลักเลย
ครับผมชื่อไบร์ทนะครับก็จากที่ได้ทราบมาจะมีโหมด Standard กับโหมด Wild แล้วก็เอาการ์ดเก่าออกใช่ไหมครับก็สำหรับผมแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า เหมือนกับทำให้มีการเล่นที่หลากหลายขึ้นถึงแม้การ์ดเก่า deck ทำให้ deck บาง deck จะหายไปก็ตามแต่ว่าเราก็ยังเล่นได้ในโหมด Wild อยู่ดีครับก็โหมด Wild ก็เลยกลายเป็นชื่อ Wild เพราะว่าแบบแม่งดิบเถื่อนแบบว่าใส่การ์ดอะไรก็ได้แบบดรบูมการ์ดโหดๆสมัยเก่าก็ยังใช้ได้อยู่อะครับส่วน
อืม อืม
Standard ผมว่าก็ เป็นการทำให้เกิด deck ใหม่ๆได้จากการ์ดที่จำกัดนะครับอันนั้นก็น่าสนุกขึ้นนะครับ
ครับ แปลกใหม่ขึ้นนะ
แปลกใหม่ขึ้น
ครับ
ง่ายๆดีจากไทเกอร์ประคัต ผมมีความเห็นว่าไอ้ Standard นี่ดีฮะทำให้ เกมมันหลากหลายขึ้น เพราะว่า ผมว่าคนตอนนี้มันมันเบื่อ พอสมควรกับ meta เดิมๆ
อืม
บางทีมันมีอะไรใหม่ๆขึ้นก็ดีฮะ แต่ สำหรับบางคนที่เป็นผู้เล่นที่ free to play ก็อาจจะเซ็งหน่อยว่า เฮ้ย เราต้องมาซื้อการ์ดใหม่
อืม
อะไรอย่างนี้อีกเหรอแล้วว่าแบบเราแบบเราลงทุนกับมันไปเยอะแล้วนะเราเล่นไปเยอะมากที่เราจะได้อะไรประมาณนี้ก็อาจจะรู้สึกแย่นิดนึงแต่ผมว่าเปิดใจหน่อย
อืมครับ อืม
แล้วผมว่าเกมมันน่าจะสนุกขึ้น
สนุกหลากหลายขึ้นนะ
หลากหลาย
ก็ ใน formal ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยครับผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับผม ก็ทำให้เราได้เล่นรูปแบบใหม่ๆได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็อาจจะเป็นคลาสที่แบบหลงๆลืมๆไปที่ไม่ค่อยนิยมอะก็อาจจะกลับมาครับ แล้วก็แล้วก็ต้องมาดูกันนะว่าการ์ดใหม่เนี่ยจะทำให้เกมเปลี่ยนไปได้เยอะแค่ไหนครับผมว่ามันมันไม่ได้แย่ครับ
อืม อืม
การที่เปลี่ยนไปเราต้อง
ปรับตัว
ปรับตัวครับ ยอมรับมันนะ
คนที่ปรับตัวเก่งก็จะ
ใช่ครับ ก็
อืม
ต้องค่อยๆปรับตัวครับ บาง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 อย่างที่อะไรมันปรับใหม่ๆคนเราไม่ไม่ค่อยชินแล้วคนเราไม่ค่อยชอบ
ครับ
ความคิดเห็นกับเรื่องของ Standard เนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะคือเอ่อมันสามารถทำให้แบบการเล่นหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แบบ
โอเคครับ อืม
stick แบบเดิมเช่น Druid ก็แบบเดิมที่เป็นเป็น
Druid combo ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อ
Paladin
Paladin ก็เป็น Secret อะไรเงี้ยคือแบบชุดหน้าเนี่ยมันก็แบบผมคิดว่าไอ้ Standard เนี่ยมันมันจะ balance ขึ้นมากครับและสามารถแบบมีตัวเลือกที่แบบเอ่อที่มันเมื่อสมัยก่อนไม่เคยเอามาใช้แต่ต้องแบบเพราะ Standard มันเลยต้องกลับมาใช้อะฮะ
ครับพวกการ์ดที่อาจจะยังไม่เคยใช้
โอเคครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมอาจจะได้ใช้
มีการ์ดหลายใบฮะเช่นแบบพวกเอ่อ Engine Stealth อะไรเงี้ยคือคนยังไม่ค่อยได้ใช้อาจจะได้เห็นได้ใช้
อืม อืม